พี่เชออยู่ตรงไหนคะตอนนี้
อยู่ที่ ดอย ดอยเต่า
ทะเลสาบใช่ไหมคะ
ใช่
ทะเลสาบดอยเต่านะคะ ทุกคน
ค่ะ เราจะไปตรงนู้นนะคะ
ค่ะ แล้วเราจะไปดูปลาแห้งกันค่ะทุกคน
ปลาแห้งอยู่ไหนคะ
ไปดูเขาขายปลาเนี่ยค่ะ คนมาเที่ยวเต็มนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะนะคะทุกคน
วันนี้ไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปดูไปสำรวจตรงนู้นก่อนนะคะ
นี่เขาผูกเรือไว้ค่ะพี่เชอ รีบไปค่ะ ค่ะ โอ้ น้ำเต็มเลยค่ะทุกคน
นู่นค่ะ ย่าคะ
ค่ะ
ลองจับตูด